ไอ้เหี้ย
ดีค่ะ
เฮ้ยทำไมถือกล้องอะครับ
อ๋อคุยกับเพื่อนอยู่ค่ะ
ฮัลโหลโนมแฟนปะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อยู่กันหลายคน
อ๋อผมนึกว่าแฟนโห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ็งโสดไหมเนี่ย
หนูเหรอ
คุยกับเองอะครับสาวแว่น
อ๋อสวยสวยค่ะอันนี้
เฮ้ยเนื้อเฮ้ย
พี่ไลฟ์สดอยู่ปะ
เนื้อคู่กันเลยปะเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้พี่ไลฟ์สดอยู่ปะ
ไม่ได้อะไรครับไม่ได้อะไร
เอาดีพี่
เอ้ยเนื้อคู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวคู่เดี๋ยวคู่ ไม่เอาดีพี่ไลฟ์ว่าช่องไหนเดี๋ยวหนูไปติดตาม
เฮ้ย ถ้าหนูพูดอย่างนี้ก็อยากให้หนูอยู่ถ้าหนูพูดอย่างเงี้ย แต่คนดูพี่ไม่ค่อยมีนะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แล้วหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
พูดได้ไหมพี่ไม่เบี้ยบินใช่ไหม
พูดได้ครับ
16ค่ะ
16แล้ววะเนี่ย
อืม16พี่
ผม20นะครับ ชื่ออะไรอะ
อืม ชื่อบิวค่ะพี่อะ
ชื่อคล้ายพี่เลย
พี่ชื่ออะไร
บอง
บองมันไง
บิวบอง
หนูจะมาเป็น10คนละ มุกเนี่ย ถ้าเล่นบิวกิ้นหนูจะตกใจอยู่เพราะว่าไม่มีใครเล่นเลย
ไม่พี่เห็นพี่คิดได้พอดีว่าเออบิวบองนี่แม่งนั่นก็มีคนขำบ้างแหละ
อืม 10คนแล้วพี่
บิวกินเดี๋ยวเป็นนักร้องไง
อืม
ชื่อโปรเจกต์นะครับพูดอันนี้พูดจริงแหละ
อืมอืม
อ่าเอ็งอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
อยู่นครปฐมค่ะพี่อะ
สารคามอ่ะ
สารคาม อยู่อำเภออะไร
บอระบือ
บลาบือ
เอ้ยเป็นคนสารคามเหรอ
พ่อเป็นคนสารคามมันมีอำเภออะไรบ้างนะมันมีอำเภอเมือง
มี อำเภอเมืองกับไออำเภอบอระบือผมมันอยู่ประมาณ20โลห่างกัน20โลกว่า20โล
อืม
ใช่
อยู่แถวแถวสารกลางอะ
อ๋อสารกลาง สารกลางมันไม่มีนะน้องมันมีแต่มันไม่มีบ้านคนนะ
มันเป็นตลาดนะมันอยู่ในซอยอีกทีหนึ่งอะของหนูอะ
อ๋อเอองั้นได้อยู่เพราะว่าสารกลางเนี่ยมัน <laughs> มัน
เขาเรียกว่าสารกลางปะ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงอะ
ไม่รู้อะ สี่แยกไฟแดง
เออไม่เป็นไรหรอกพี่
แล้วหนูโสดไหมเนี่ย
โสดโสดโสด
หนูมีไอจีป่ะอยากได้ไอจีอะ
ได้ได้พี่ได้
ขอหน่อยครับขอหน่อย
ได้นะ
เฮ้ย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 
คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยหนู ไม่ได้นะเมื่อกี้นี่ไม่ได้นะไม่ได้นะอันนี้ยังก่อนนะ
อ่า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 โทษโทษโทษพี่โทษพี่พี่
เนี่ยไอเจียวไอเจียว เฮ้ยหนูนี่ทะเลนนะ
<laughs>
ชอบเลยคนทะเลนทะเลนอย่างเงี้ย
นิดนึงพี่นิดนึง
โอ้โหเฮ้ยหนู16
พี่อะคอมเมนต์คนดูเยอะแน่เลย
คนดูสองคนเอง
2 ล้าน